สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับมื้อนี้ผมนายน้อยนะครับพาพี่น้องมาอยู่วัดป่าดงสว่างธรรมนะครับวัดหลวงปู่แสงญาณวโรนะครับตำบลโคกนาโกอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะครับพี่น้องมาเฮ็ดบุญลงทานนะครับมื้อนี้เป็นมื้อออกพรรษามาเอาของลงไว้นะครับเป็นน้ำนะครับผมมากับญาติพี่น้องนะครับผมสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เต็นท์แต่ละเต็นท์นะครับเพิ่นมาเฮ็ดโรงทานนะครับโรงทานก็มีวันที่สิบเอ็ด สิบสองนะครับพี่น้องไปเบิ่งเต็นท์แรกกันเลยนะครับเนี่ยเพิ่นมาเฮ็ดโรงทานอย่างนี้ครับผมนี่ถ่ายแล้วก็อ่านป้ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เนี่ยครับ อันนี้โรงทานโรงแรกนะครับ นี่ครับ คุณเพนอำนาจนะครับพี่น้องโรงทานก้าวหน้าสามัคคี นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอันแรกนะครับเต็นท์แรกไปเต็นท์สองกันเลยครับนี่ครับ เต็นท์สองเขาก็มาอยู่ คุณใหม่สามัคคีโรงทานแม่แอวส้มตำนะครับ เป็นนี่ครับก็สิมีช่องเป็นช่องไห่มานะครับเนี่ย นะครับเป็นโต๊ะเป็นหยังไห่นะครับ คุณหนึ่ง กลางสเกตโรงทานนะครับพี่น้องนะครับ ต่อไปก็สิมาเป็นอันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นโรงทาน คณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่แสงญาณวโรนะครับอำเภอปทุม ปทุมราชนะครับ ปทุมปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับ ย่างไปเบิ้งเลยนะครับพี่น้องผมจะพาย่างไปเบิ้งเลยครับ นะครับ ปีหกสองก็ได้มานะครับปีนี้โควิดหายนะครับเพิ่นก็พากันเฮ็ดโรงทานอีกรอบนะครับผมปีนี้ก็สิมีโรงทานหลายกว่าทุกปีนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นโรงทานพ่อจรัญนิยม นิพนธ์นะครับ ทิพวรรณป่าตองป่าติ้ว หัวคุกกะปินะครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นโรงทานคุณสุรัตน์วดี ผังดีพร้อมญาติกัลยาณมิตรอนุโมทนาสาธุนะครับ เบื้องเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็ อันเป็นของเจ้าเดียวนะครับคุณสวัสดี ฟังดีพร้อมญาติกัลยาณมิตรนะครับเนี่ยครับเป็นโต๊ะโรงทานเพิ่นก็ท่านได้มาเนาะครับ ก็สิมื้ออื่นนะครับเข้ามาเนาะ อันนี้ก็เป็น โรงทานจาก คณะญาติธรรมจังหวัดอยุธยานะครับพี่น้องเพิ่นก็เตรียมของมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นนะครับ ครับ ย่างไปเบิ่งเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโรงทานขนมครกอยุธยานะครับพี่น้อง แล้วก็ย่างไปเบิ่งอีกครับอันนี้ก็เป็นโต๊ะนะครับเพิ่นท่านได้มาลงของนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ออกพรรษานะครับเพิ่นอาจสิมาลงมื้ออื่นนะครับ งานกับวันที่สิบสองนะครับสิบเอ็ด สิบสอง ตอนแลงวันที่สิบเอ็ดก็สิฟังธรรมนะครับ โรงทานคุณต่ายอุบลนะครับพี่น้องย่างไปต้อยครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นโรงทาน ขนมจีน คุณจัน จันนีนะครับ พี่น้องนี่ เห็นนะครับ อันนี้ก็มีสามเจ้านะครับ โรงทานน้ำกัน คุณไพลิน ต้าวาย ข้าวกล่อง น้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับ
ก็ออกเร็วบ่ทัน
อันนี้ก็โรงทาน กระเพาะปลาราชบุรี ย่างไปเลยนะครับพี่น้อง จากทางเข้ามานะครับ นี่ก็เป็น ขอเชิญ ร่วมใส่บาตร พระสงฆ์ได้ที่นี่
อันนี้ของแม่ชี
ครับ อันนี้เป็นทองไม่ชีพครับ
ของแม่ชีคำกันนี่ชื่อชื่ออยู่นี่ลูกไป
ครับ ครับ อันนี้เป็นของแม่ชีนะครับ แม่ชี
เต้นเต้นทั้งหมดใช่เลย
แม่ชีคำตันข้าวเหนียวส้มตำไก่ทอดนะครับขนมจีน
ค่ะและก็รับของใส่บาตรที่นี่
อ๋อครับ
สาธุสาธุ
อันนี้ก็มายังยังมาไม่ครบนะครับ
ค่ะ
อ่าครับนี่ก็
ครบพรุ่งนี้เต็มหมด
อ๋อครับผมพรุ่ง
แจกตีห้าครึ่งเริ่มแจกมาเอาของใส่บาตรกับแม่ชีเลย
ครับตรงนี้ก็ตีห้านะครับ สิบเอ็ดสิบสองเนาะ
ตีห้าครึ่งขึ้นมาเลยจ้ะมาเลยมาเลย
ครับผม งานก็มีสองวันนะครับ
อ่าสิบสองแจกสิบสอง
จากสิบสอง
เพราะว่าหลวงปู่จะบิณฑบาตออกจากกุฏิ
อ๋อครับ
รอบ ศาลา
งานงานจริงก็สิบสองนะครับ
อ่ะพรุ่งนี้เขาเอากฐินอีสานเขาเรียกเอากองกฐินไปรวมกันที่เขาเขาเอิ้นสิบเอ็ดนั้นตั้งกองกฐิน
ครับ
แล้วก็สิบสองนั่นกันบินหลวงปู่บิณฑบาตใส่บาตรหลวงปู่แล้วก็ฉันเสร็จก็ทอด
ครับ ครับ
อืมมาจากไหน
อ๋อกำหนดการแบบนั้นนะครับเนาะ
ค่ะคนอีสานทำอย่างนั้น
ครับ
มาจากไหนล่ะเอ่ย
นี่แหละครับสารคาม แล้วก็พี่น้องก็ศรีสะเกษนะครับ ไก่ทอด ไก่ย่างวิเชียรนะครับ
โอ้นี่บ่
ครับนั่นครับ ตรงนั้น ตรงนั้นตรงนั้นครับ
โอ้ตรงนั้นเออเออสาธุสาธุโมทนาบุญด้วย
ครับ ครับผม ครับผม
หาที่พักอาศัยกับศาลาได้ลูกเด้อสาธุสาธุ
ครับครับ ครับผม
มีมีอะไรขาดเหลือค่อยถามกันคุยกันเนาะ
ครับครับ
จ้าจ้าจ้า
นี่นะครับ โรงทานสามัคคีธรรมข้าวแกงน้ำหวานอำเภอกุดชุมนะครับ เป็นของคุณแม่คำแม่ชีคำตันนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับผม อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นอันนี้นะครับ พี่น้อง โรงทานหอยทอดบริษัท อุดมศิลป์เลเทอร์จำกัด และครอบครัว กุลอุดมวิวัฒน์นะครับ พี่น้อง อันนี้ก็ เป็นอีกเป็นอีกอันหนึ่งนะครับ พี่น้องเนาะครับผม นี่นะครับ เป็นเจ้าเดียวกันนะครับ พี่น้องโรงทานหอยทอดไอติมกะทิสดขนมครก บริษัทอุดมศิลป์เลเทอร์จำกัดนะครับ ครอบครัวกุลอุดมวิวัฒน์นะครับ ครอบครัว ไกรเทพนะครับ พี่น้อง ครอบครัวมา ครอบครัวมารัตครอบครัว เด็ดแสงและญาติธรรมนะครับเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญลงทานนำกันนะครับนี่ครับ วัดป่าตรงสว่างธรรมหลวงปู่แสงญาณวโรนะครับพี่น้องนะครับ ต่อไปก็เป็นโรงทานไก่ย่างส้มตำ วิเชียรนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมโรงทานนี่ครับ อันนี้ โรงทานไก่ย่างส้มตำนะครับ คุณวิเชียรศรีสะเกษนะครับ นี่นะครับ พร้อมกับ น้าอ้อยนะครับ อันนี้ผมมากับทีมงานน้าอ้อยนะครับ แล้วก็ตาทองนะครับ อันนี้ก็เสือเพิกนะครับ พี่น้องนะครับ ไปต่อเลยครับ นะครับ อันนี้เรามาลงน้ำก่อนนะครับ วันนี้วันแรก ต่อไปก็ มาเป็น โรงทานจังหวัดสุพรรณบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมไตรรัตน์หลวงพ่อครูประหลัดชูเกียรติโกวิโทนะครับ พี่น้อง อันนี้ผมกับสิญางภาพไปเบิ้งยังสินะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงทาน คณะลูกศิษย์หลวงปู่แสงญาณวโรบ้านไก่คำนะครับ พี่น้อง เพิ่นกสิมี เพิ่นกสิมีนะ บ้านโน้ตบ้าหมึกย่างนะครับเพิ่นกสิมีหมึกย่างมาให้กินนะครับ พี่น้องเนาะ ครับ ต่อไปก็ ผมก็สิพามาเบิ้ง อันนี้ก็จะเป็น ยันครับ โรงทานลูกศิษย์หลวงปู่แสงยานยานวโรนะครับ พี่น้องยิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมี ยิ่งให้ยิ่งมีนะครับ พี่น้องไป ต่อไปเฮากลับมาเบิ่งทางพี่นะครับ พี่น้องเนาะ อันนี้อันนี้ก็สิเป็น โรงทานคุณครูสุภาพรอยู่เย็นและเพื่อนๆนะครับเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญโรงทานนำกัน วันที่สิบเอ็ด สิบสองนะครับ อันนี้ก็เป็นขนมหวานบ้านยายยอม โรงทาน ลูกหลานบ้านป่าติ้ว โพธาล่มโพ และสายา สานุศิษย์ สายบุญทุกท่านสาธุนะครับ นวพรอำนาจเจริญ นี่นะครับพี่น้องคามน้อยอ่ะ ตามไปเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ
นี่ครับ
กระเพาะปลา
แล้วก็
เฮียลุง
เฮียลุงโตแม่
แม่ยัง
มัน
แม่
โมเมียน
แม่หัน
แม่หัน
แม่มัน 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 โอเคนะครับอ่านผิดอ่านถูกกับบ่ว่ากันเนาะข้าวเหนียวไก่ทอดเสียลุงแม่มันนะครับนี่ครับ พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นโรงทานที่มาในมื้ออื่นนะครับพี่น้อง โรงทานวัดป่าหัวดอน นะครับ แล้วก็ โรงทานข้าวกะเพรา
ผัด
อะไรนะข้าว ไข่เจียวนะครับโรงทานคุณหม่อม มาเรื่อยๆ อันนี้เป็นโรงทานยัง โรงทานข้าวซอยจังหวัดเชียงใหม่นำโดยแม่สังวานพร้อมคณะญาติและบุตร หลานทุกท่านนะครับมาทางนี้นะครับ มาเลย ครับ มื้ออื่นนะครับ ครับอันนี้เป็นโรงทานเพิ่มบุญนะครับพี่น้องเนาะ ครับผม นี่นะครับ เป็นโรงทานเพิ่มบุญนะครับ นี่นะครับเพิ่นกำลังจัดเตรียมข้าวของเฮ็ดให้พี่น้องในมื้ออื่นนะครับนี่ครับ มาเฮ็ดบุญนำกันครับพี่น้อง นี่นะครับ โรงทานช่วยชาติสำนักงานปฏิบัติธรรมชัยบุรีนครนะครับเพิ่นกำลังสิเตรียมของลงนะครับพี่น้องนี่ ผมจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งรอบๆนะครับ นี่นะครับ
บุรี
เบิดแล้วนะครับพี่น้องมาเบิ่งทางผีต่อครับ มาเบิ่งทางผีต่อนะครับ มื้อจัดงานจั่งใดผมก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง
มื้ออื่นเช้าก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ ข้าวมันไก่ เดี๋ยวนะข้าวขาหมู เตยป่าติ้วโรงทานนะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นซุ้มที่เพิ่นมาออกบุญออกลงออกทาน นำกันนะครับมาเฮ็ดบุญนำกันเนาะให้พี่น้องเฮา แม่เลี่ยมนี่ไง แม่เลี่ยมแม่โรงทานดง ดงสว่าง นะครับพี่น้อง ย่างมาทางพี่ก็เบิดแล้วเนาะ โรงทานหลวงปู่แสงญาณวโรวัดป่าดงสว่างธรรม อำเภอ ตำบลโคก นาโกอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรอันนี้นะโรงทาน โคกนาโก ป้อม นะครับพี่น้อง เบิดไปอันนี้ก็สิใกล้เบิดครับโรงทานขนมหวานจังหวัดหนองคายนะครับ เบิดคำนี้นะครับพี่น้อง อะไรครับ อันนี้ก็เป็น พ่อสมไก่ทอดโรงทานดงสว่าง โอเคครับพี่น้อง มื้อนี้ผมนายน้อยนะครับ ที่พา กะพาพี่น้องเบิ่งชมก่อนบรรยากาศที่เพิ่นสิมา เอ่อเอาของมาลงในมื้ออื่นนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อออกพรรษานะครับ เวียนเทียนกันไปเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ผมนายน้อยก็ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับว่าโรงทาน มื้อที่เพิ่นเอามาจัดเต็มแล้วเป็นจั่งใดกันนะครับ คอยมาเบิ่งในมื้อหน้านะครับมื้อนี้ขอตัว เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ